เข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วนะคะกับรถกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยขับง่ายขึ้นลงสะดวกนะคะรถหน่วยงานปลดระวางประวัติดีเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะแน่นอนนะวันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo 2.4 NT Double Cab ตัว Z Edition นะคะ4ประตูตัวเตี้ยโฉมหน้าหมูป่า ปี 2020 นะคะในราคาเพียงแค่ 479,000 บาท เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะรถสวยสภาพดีมือเดียวออกห้างเลยนะคะรถเดิมๆนะคะไม่มีดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องนะคะประวัติดีเช็คได้เลยนะคะโครงสร้างตัวรถเดิมทั้งคันนะคะไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดและที่สำคัญรถคันนี้ติดตั้งแคลิบอยพร้อมใช้งานมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูไว้ใช้งานเน้นปีใหม่ๆนะคะโฉมใหม่ ฟรีดาวน์ผ่อนถูกๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะใครมีกำลังดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะใครไม่อยากใช้เงินดาวน์ก็จัดยอดเต็มได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจแวะมาดูรถได้เลยร้านอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะบริษัทเพชรยนต์โชว์รูมรถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะคะแวะมาดูรถได้เลยนะคะสนใจติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวนุกพาดูอย่างละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากออปชันก่อนสำหรับคันนี้นะคะได้กระจังหน้าโฉมใหม่เป็นหน้าหมูป่านะคะได้ไฟหน้าเป็น multi-reflector พร้อมไฟตัดหมอกนะคะกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำ piano black คิ้วก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะป้ายทะเบียนกรุงเทพ สภาพสวยมากๆนะคะสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กรุ่นนี้จะเป็นแม็กอัลลอยสเปคเดิมจากโรงงานตรงรุ่นเลย นี่แม็กอัลลอยนะคะสภาพสวยมากขนาดแม็กขอบ16นะคะยางปี 2024 ยางดีดอกเต็มใช้งานได้อีกยาวแน่นอนนะคะขับดีช่วงล่างดีมากใครสายลุยสายแบกสายบรรทุกนะคันนี้จัดได้เลยเอาไปใช้ในครอบครัวกิจการส่วนตัวนะคะหรือเน้นการเดินทางก็ตอบโจทย์นะคะอึดถึกทนใช้ได้ยาวๆแล้วก็คันนี้สัญลักษณ์ตัว Hilux มาครบกระจกข้างสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ครบแล้วก็ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ สภาพดีมากๆเดี๋ยวให้ดูด้านในกัน นี่ภายในใหม่เอี่ยม ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะสเปคเดิมโรงงานเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำอยู่ในสภาพที่ดีทุกอย่างเลยนะคะ นี่นั่งสบายคลายความร้อนได้ดีแล้วก็พวงมาลัยนะคะไม่มีถลอกเลย ให้ดูเลขไมล์นะคะ 168,000 โลนะคะก็ถือว่าใช้งานปกติเพราะว่ารถเข้าศูนย์อยู่แล้วรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเป็นรถที่ดูแลดีนะคะเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าได้รถคุณภาพที่ตรวจเช็คตลอดนะคะแล้วก็คันนี้หน้าจอทัชสกรีน สัมผัสไวใช้งานได้ปกติเป็นจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานเลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็คันนี้เป็นแอร์ปรับอนาล็อกเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะ นี่แล้วก็ฝ้าด้านบนสวยสะอาดสะอ้านโครงสร้างตัวรถมาเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะนุกรีวิวรถทุกคันเปิดรถให้ดูทุกคันอยากให้เห็นสภาพตัวรถนะคะก็อยากให้ได้เป็นลูกค้ากันถ้าดูคลิปนี้แล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนพี่ทักหานุกได้เลยเดี๋ยวส่งข้อมูลตัวรถให้ดูนะคะนี่ สภาพดีแน่นอนเดี๋ยวให้ดูด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเบาะอาจจะเลอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นเบาะผ้าเดี๋ยวนี้ทำความสะอาดให้นะคะรถคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำสปา 100% เราจะมีการขัดเบาะทำความสะอาดให้อยู่แล้วก่อนส่งมอบนะคะแต่ว่าดูสภาพตัวรถได้เลยเบาะไม่มียับไม่มีย่นนะคะไม่มีการใช้งานหนักแน่นอน แล้วก็คันนี้มีแคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยเป็นแคลรี่บอยทรงสูงนะคะซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้าที่เน้นบรรทุกของ นะคะเก็บของจุของด้านหลังได้เยอะเลยแล้วก็มีหลังคากันแดดกันฝนเอาไปใช้งานต่อยอดได้เลยนะคะบอดี้ด้านท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คันนี้มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สัญลักษณ์ตัว Z Edition ด้านหลังมาครบถ้วนสัญลักษณ์ Hilux Revo ด้านหลังมีมาครบแล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยด้วย คันนี้อุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบถ้วนนะไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูสภาพได้เลย ใครที่สนใจนะคะแวะมาดูรถที่ร้านได้นะคะ รับรองสวยถูกใจแน่นอน คันนี้ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีผ้ายางรองมาให้ด้วยสำหรับด้านหลังนะคะ สภาพโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆดูได้เลยรถไม่มีการบรรทุกหนักใช้งานหนักใดๆทั้งสิ้นนะคะสภาพดีกระบะไม่มีผุนะคะดูได้เลย โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะเมคอาร์ตเรียงสวย นี่ แคลรี่บอยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะคือแคลรี่บอยเนี่ยเป็น แคลรี่บอยที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมนะคะคือซื้อไปไม่ต้องไปนั่งจดแบบรถมีหลังคาอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วเราจัดการให้หมดแล้วนะคะใครอยากได้ รถที่มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ถ้าลูกค้าไปติดตั้งเองเนี่ยพี่โดนเป็นหมื่นนะสำหรับตัวแคลรี่บอยคันนี้ให้ไปเลยพร้อมใช้งานแต่ถ้าใครไม่อยากได้ถอดออกให้นะคะถอดออกให้เก็บงานให้แจ้งเอกสารตัวรถให้นะคะรถหน่วยงานปลดระวางนะคะที่เขาดูแลตามรอบตามระยะถ่ายน้ำมันเครื่องตลอด นะคะตามรอบ นุกมั่นใจเลยว่าใครที่อยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะซื้อไปแล้วคุ้มแน่นอนนะคะปัญหาน้อยไม่จุกจิกสำหรับรีโวขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วเขาเป็นรถแบรนด์ตลาดนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ประหยัดแล้วก็ขับดีไม่อืดด้วย ขับขี่ทั้งใกล้ทั้งไกลในเมืองได้หมดนะคะขับต่างจังหวัดก็สบายๆเลย เครื่องยนต์ 2.4 นี่ body ด้านในประมาณนี้นะคะผู้หญิงก็ขับได้นะสำหรับกระบะนะคะบางคนไม่เคยใช้กระบะแต่ว่าอยากได้กระบะไปใช้ในกิจการส่วนตัวต่างๆนะคะจริงๆผู้หญิงก็ขับได้นะกระบะแล้วก็ขับง่ายด้วยและยิ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขึ้นลงสะดวกนะคะนุกว่าเหมาะมากๆเอาไปใช้งานได้เลย โครงสร้างตัวรถเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม ใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยนะคะมาดูทุกซอกทุกมุมรายละเอียดตัวรถมาดูได้เลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆบริษัทเราเปิดทำการมาแล้ว20กว่าปีนะคะเรื่องคุณภาพสินค้าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะในการเลือกเข้ามานะคะเราเช็คให้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประวัติรถนะคะ body โครงสร้างตัวรถต่างๆเข้ามาทีมช่างเนี่ยเขาต้องมีการ QC ตัวรถอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก่อนส่งมอบ QC อีกนะไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คอย่างละเอียดเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ช่วงล่างดูแลเช็คให้หมดทุกอย่างถ่ายน้ำมันเครื่องให้เก็บรายละเอียดตัวรถให้พร้อมที่สุดก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะถ้าลูกค้าจะคิดซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันนะคะ มาดูที่เพจยนต์จบแน่นอนตัวเลือกเยอะแล้วก็คัดมาให้แล้วเน้นเกรด A รถมือสองมีหลายเกรดลูกค้าอย่าดูแค่ราคานะคะบางที่ ราคาถูกมากถูกเกินจริงนะคะลูกค้าต้องไปดูรถก่อน นะคะของเราขายมาตรฐานราคาตามตลาดปกติเลยไม่ได้ตั้งสูงแล้วก็ไม่ได้แบบตั้งต่ำจนเกินไปนะคะตั้งราคาตลาดปกติเลยนะคะรถประวัติดีเช็คศูนย์ได้เอกสารตัวรถมี ครบหมดเล่มทะเบียนมีพร้อมโอนไม่มีเล่มชำรุดสูญหายไม่มีเปลี่ยนเล่มไม่มีเล่มเต็มรถหน่วยงานปลดระวางนะคะเราเน้นแค่เกรด A นะคะเพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยได้รถไปคุ้มนะคะใช้ยาวๆเดี๋ยวพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูต่อสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 150 แรงม้าแรงบิดสูงในรอบต่ำนะคะอัตราการเร่งดีออกตัวไม่อืดนะคะเป็นรถที่ดีที่ทนมากๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงเป็นเครื่องยนต์ตรวจเช็คได้นะคะเดี๋ยวมีการตรวจเช็คทุกอย่างละเอียดก่อนส่งมอบนะคะเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะคะดูได้เลยหัวน็อตไม่มีแกะ ฝากระโปรงเดิมสนิทน็อตไม่มีขยับตาปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงมาครบตัวแก้มนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แก้มน็อตไม่มีแกะนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยเบรก ABS มาครบคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอ สัญลักษณ์ตัวคานนะคะตัว R ตัว L มาครบสมบูรณ์ทุกอย่าง จุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% ปีผลิตชัดเจน 2021 ตรงเล่มตรงปกโอนได้แน่นอนนะคะ มาตรวจเช็คอย่างละเอียดที่ร้าน ได้เลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมพี่มาตรวจเช็คได้เลยมาลองขับได้ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดสติกเกอร์คำเตือนจากโรงงานมาครบเมคอาร์ตที่ฝากระโปรง มาครบนะคะ และนี่ก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4 Entry นะคะ Z Edition Double Cab Z Edition ปี 2020 เกียร์ออโต้โฉมหน้าหมูป่านะคะ ในราคาเพียงแค่ 479,000 บาท เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ รายได้ตั้งแต่ประมาณ 10,000 17,000 18,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำใครอยากวางดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ รายได้ไม่ถึงพี่กู้ร่วมมาได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ก็อยากได้เงื่อนไขไหนมาคุยกัน ซื้อสดได้นะคะ ต่างจังหวัดจัดได้หนูมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะ ทุกพื้นที่ ดูแลเต็มที่ทุกเคสนะคะ เราเป็นดีลเลอร์ใหญ่มีธนาคารและลิสซิ่งรองรับทุกแบงค์ทุกสถาบันการเงินนะคะ การขอสินเชื่อการจัดไฟแนนซ์งานไวไว้ใจได้แน่นอนนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก ดิวทั่วประเทศทุกพื้นที่นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ ดูคลิปนี้มานะคะ จองล็อกรถเข้าบริษัทนุกส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ รออยู่บ้านได้เลยนะคะ เซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านเอกสารครบอนุมัติ ลูกค้ามารับรถที่ร้านได้ หรือส่งรถสไลด์ได้ลองมาคุยกันนะคะคันนี้นะคะใครสนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นุกฝากสำหรับรถสวยน่าใช้งานคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดต หรือว่าถ้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมพี่คอมเมนต์บอกไว้เลยใต้คลิปนี้เดี๋ยวนุกเอารถสวยๆมารีวิวให้นะคะ ถ้ามีในสต็อกเดี๋ยวจะมารีบอัปเดต เพราะบางทีรถในสต็อกเราเยอะนะคะ บางทีรีวิวไม่หมดนะคะ ถ้าอยากได้รุ่นไหนพี่ทักมาก่อนนะคะ หรือคอมเมนต์บอกได้เลยเดี๋ยวเอารถมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ